สวัสดีครับผม คนก็คืนนะครับผม ครืนหมานเมืองแปดริ้วครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ตัดหลอดครับผม ตัดหลอดทำครืนแขวนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลอดที่เราทากาวแล้ว ใส่ท่อหดหล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอามาตัดนะครับผม ตัดก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมสั้นยาว ส่วนผมก็จะทำอยู่ที่สาม สาม สามเซนนะครับผมสามเซนมั่งแล้วก็หนึ่งนิ้วมั่งแล้วแต่จังหวะของหลอดนะครับผม หลอดยาวหลอดสั้นนะครับผม กาวที่ใช้ก็จะเป็นกาวสารพัดประโยชน์นะครับผมกาวกาวบ้านผมเรียกกาวดอก กาวทารองเท้ากาวอย่างนี้ครับผม มันจะแน่นนะครับผม อันนี้ทาไว้ประมาณ สามสี่ วัน พอมันแห้งแล้วเราก็เอามา ลนไฟแล้วก็ ให้ท่อหดมันหดเสร็จแล้วเราก็มาตัด ยิ่งนานยิ่งแข็งนะครับ บิดไม่มีแตกดังเปาะนะครับผม แต่หลายท่านก็จะใช้เป็น กาวตาช้างนะครับผมกาวตาช้างหยอดหยอดหลอดสองหลอด เห็นไหมครับ กาวตาช้างหยอด หยอดให้หลอดสองสองหลอดมันติดกันเสร็จแล้วก็เอาท่อหดหุ้มลงไปแล้วก็ลน ลนไฟให้ท่อหดมันรัดนะครับผมถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผม บางท่านก็ใช้เป็นบัตรกีเอาแล้วครับผม ใช้หัวแรงบัตรกีหลอดสองหลอดให้ติดกันแล้วก็ใช้ ท่อหดสวมลงไปแล้วก็ ลนไฟ ก็ใช้ได้ครับผมแต่ว่า ผมไม่ค่อยนิยมครับผมเพราะว่าผมลองมาบีบดูแล้ว ลองมาบีบดูงี้ครับผมมันจะแตกดังเปาะมันจะกรอบนะครับผม ผมไม่แนะนำให้ใช้กาวตาช้างหยอดนะครับผม มันกรอบนะครับผมกาวตาช้างมันมันหยอดมันอยู่อยู่ครับแรกๆ แต่ว่ากาวตาช้างมันกรอบ แต่กาวพวกนี้มันแน่นครับผมยิ่งแห้งยิ่งแน่นยิ่งแข็งครับผม ก็ลองทำกันดูนะครับแล้วแต่เทคนิค แต่ละบุคคลนะครับผม ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับผม แต่ว่าการใช้งานก็เหมือนกันครับผม ไม่แตกต่าง ประมาณนี้นะครับผมฝาก ติดตามผลงานครืนบ้านๆด้วยนะครับผมคนก็ครืนแปดริ้วนะครับผม ให้หลอดครืนแขวนนะครับใช้กับคืนนกกวักอีลุ้มไก่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ ลองทำกันดูนะครับผมเคยผมเคยลงคลิปทากาวให้ดูแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะตัดวันนี้ว่างก็เลยตัดก็เลยเอามา ให้ดูนะครับผม แนะนำไม่ใช้กาวกาวสารพัดประโยชน์นะครับผมกาวดอก หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผม ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ